สวัสดีค่ะ วันนี้ 17 เรื่องน่ารู้สู่ความเป็นมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนในวันนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือบริษัทมิตรแท้นั้นเราเปิดดำเนินการหรือว่าก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2490 ค่ะ ด้วยทุนจดทะเบียนเพียง 10 ล้านบาทนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ วันนี้ทุนจดทะเบียนของบริษัทมิตรแท้สูงถึง 1,618 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ชื่อเดิมของบริษัทนะคะ ตอนที่ก่อตั้งใหม่ๆนั้นเราชื่อว่าบริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยและคลังสินค้าจำกัดนะคะ บริการครั้งแรกเกี่ยวกับการประกันอัคคีภัยและการประกันภัยทางทะเลนะคะ ที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ถนนทรงวาดอำเภอสัมพันธวงศ์จังหวัดพระนครนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นบริษัทก็ได้ย้ายสำนักงานใหญ่นะคะ มาอยู่ที่ถนนสี่พระยาณปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2513 ย้ายมาอยู่ที่สำนักงานใหญ่ถนนสี่พระยาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2513 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ จากบริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยจำกัดนะคะ แล้วก็ ยกเลิกนะคะ ยกเลิก กิจการคลังสินค้าเมื่อพ.ศ. 2510 นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ มีกฎหมายออกมาว่า บริษัทประกันวินาศภัยกับประกันชีวิตเราจะต้องแยกดำเนินธุรกิจออกจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทก็เลยได้แยกประกันชีวิตนะคะ ออกไปเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2543 ค่ะ แล้วก็บริษัทก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะคะ เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2543 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นต่อมาบริษัทก็ได้แปรสภาพเป็นมหาชนนะคะ ก็คือเป็นบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2555 นะคะ สีประจำบริษัทหรือสีประจำองค์กรคือสีเขียวนะคะ แล้วก็สีรองลงมาก็สีเหลืองนะคะ เว็บไซต์ของบริษัทนะคะก็คือ www นะคะ มิตรแท้ .com Facebook นะคะของบริษัทก็คือ www.facebook.com มิตรแท้นะคะ สำนักงานใหญ่เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะคะ สโลแกนนะคะของบริษัทหรือคำขวัญของบริษัทนั้นก็คือมิตรแท้ประกันภัยจริงใจเปิดเผยนะคะ วิสัยทัศน์นะคะหรือว่า vision ของบริษัทก็คือเราจะมุ่งมั่นให้บริการที่เป็นเลิศ เพื่อเป็นบริษัทประกันภัยอันดับหนึ่งในใจลูกค้านะคะแล้วก็ mission นะคะหรือพันธกิจของบริษัทมิตรแท้ก็คือ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน จะเป็นบริษัทประกันภัยที่ให้บริการเหนือความคาดหมายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วถูกต้องยุติธรรม บริษัทมุ่งหวังจะให้คนไทยมีความคุ้มครองและหลักประกันทั่วถึงนะคะอย่างทั่วถึงรวมทั้งเสริมสร้างอนาคตนะคะที่มั่นคงและอำนวยความสะดวกหรืออำนวยผลประโยชน์ให้กับพนักงานนะคะตัวแทนและผู้ถือหุ้นทุกคน อันนี้คือ 17 เรื่องน่ารู้ ที่จะเป็นมิตรแท้ในวันนี้ 75 ปีแล้ว บริษัทมีความมั่นคง ทุกคนก็มีความมั่นใจได้นะคะ ทุกคนตัดสินใจถูกที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับมิตรแท้ในวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีว่าเราเลือกบริษัทที่ใช่คือมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ